เนื่องด้วยว่าผมติดตามโฮริมิยะ แล้วผมจะคุ้นเคยกับตัวละครทุกตัว
ค่ะ
เพราะว่าผมดูเรื่องเนี้ย ผมดูพากย์ไทยก่อน ตัวละครทุกตัวเข้าถึงบทบาทมาก มิยามุระกับพี่บอสอภิชิตเนี่ยคือสิ่งที่ถูกต้องมากคือแบบอื้อหือ
ใช่ไหมใช่ไหม
เฮ้ยใช่
<laughs>
ผมชอบตัวละครทุกตัวในเรื่อง แล้วผมรู้สึกว่าผลงานพี่ไบค์เนี่ย ถ้าผมชอบจริงๆต้องอิอุระชูแล้วหัวเขียวอ่าเป็นตัวละครที่ดูวุ่นวายมากทุกครั้งที่ออกมาเหมือนตัวกิกกี้เหมือนตัวดีดาแบบเอ๊ะมิยามุระแบบโอ้ยซิลิปัม
ใช่ใช่ใช่ มันจะไม่
ยึดหัว
มันมันจะไม่เรียกมิยามุระเฉยๆด้วยนะมันต้องมิยามุระมันจะต้องแบบ
อ่ามิยามุระ
<laughs> ถ้าใครดูซาวด์แทร็กจะรู้ว่าตัวละครตัวนี้มันไม่พากย์เหมือนคนอื่นเหมือน
<laughs>
energy real ๆของวัยรุ่นญี่ปุ่นนะพูดตรงๆมันพากย์ยากมากตอนแรกอะพี่อะจะก๊อปให้มันเหมือนเป๊ะเลยแต่เราก็กลัวว่ามันจะไปโดด
อืม
<laughs> พอพอคนดูคนไทยเขาอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้ฟังซาวด์แทร็กไงเราก็กลัวว่าเออเดี๋ยวมันจะโดดมากเกินไปพี่ก็เลยพยายามแบบอาจจะมีแบบบางช่วงที่
อ่า
drop แรงลงมาหน่อยเพื่อให้มันเข้ากับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย